สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน มังกร พฤษภ กันนะคะ คุณอยู่ในช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิปพิเศษนะคะ แทนคำขอบคุณจากอาจารย์นะคะ ในการที่ชาวมังกรพฤษภกันนะคะ ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ตอนนี้ก็ครบ 4,500 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลุ้นต่อที่ 5,000 คนนะคะ ค่ะ อาจารย์จะมาดูดวงนะคะ ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 63 นะคะ ว่าภาพรวมนะคะ ใน 3 เดือนหลังของปีเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ขึ้นมาใบแรกเป็นStrength นะคะ แล้วก็เป็น 1 ถ้วยนะคะ เป็น 6 ดาบ เป็น The Hermit นะคะ ไพ่ฤาษี 9 ดาบนะคะ มีราชาเหรียญนะคะ มีอัศวินไม้เท้านะคะ มีราชาดาบ มีไพ่เดทเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่ ราชินีเหรียญนะคะ 7 ถ้วย 9 ถ้วย ราชาไม้เท้า ราชามาเยอะมากนะคะ ไพ่พระสังฆราชกับฤาษี แล้วก็ 1 ถ้วยนะคะ อาจารย์จะของานเงินความรักสักนิดนึงนะคะ ในบทสรุปนะคะ 4 ใบนะคะ 4 ใบนะคะ 4 ใบ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง 4 ไม้เท้า Tower 5 เหรียญ 1 เหรียญ อาจารย์มองว่านะคะ ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยเข้มแข็งนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ เข้มแข็งมากๆนะคะ เหมือนกับว่าเราผ่านความทุกข์ผ่านเรื่องราวอะไรที่มันแบบร้ายๆแย่ๆมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปีหรือว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันเขาเรียกว่า เรามีความเข้าใจนะคะในปัญหาเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่มันเข้ามานะคะ แล้วเหมือนกับว่าปัญหาอะไรที่ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เราก็ตั้งสติใช้ ไหวพริบใช้ความรอบคอบ ใช้สติปัญญา ใช้ความคิดวิเคราะห์ทบทวน แล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ย ชาวธาตุดินนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานอาจจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้างานนะคะ มีตำแหน่งที่ใหญ่โตสูงขึ้นนะคะ อาจารย์ขอดูในเรื่องงานก่อนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องลุยงานหนักนะคะ คุณต้องเหนื่อยนะคะ เพราะนั้นมันเป็นไพ่ที่แบบว่าคุณใช้พลังในการทำงานเยอะมากนะคะ ต่อสู้ฟาดฟันหรือบางคนเนี่ยน่าเห็นใจนะคะ ชาวธาตุดินอาจารย์เห็นถึงพลังของการที่คุณเนี่ยทำงานแล้วหาเลี้ยงครอบครัว คุณเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ อาจารย์ณรีรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ มันเหนื่อยมากๆนะคะที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการเงินการอะไรเนี่ยนะคะ คุณค่อนข้างพยายามที่จะโฟกัสนะคะในเรื่องของการเงินหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณสร้างฐานะนะคะ จนแบบมีฐานะดีแต่ว่าอยู่ดีเนี่ยมันมีปัญหาที่เข้ามานะคะทำให้เหมือนกับ ธุรกิจหรือหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันกระทบกระเทือนหรือบางคนเนี่ยต้องปิดกิจการอะไรบางอย่างไปนะคะ เพราะนั้นการปิดตรงนี้ในไพ่เดทเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าชาว ธาตุดินนะคะ เหมือนกำลังพยายามคิดนะคะ ที่จะเริ่มต้น งานอะไรใหม่ๆอยู่หรือเปล่านะคะ หลังจากที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราทำครั้งก่อนมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนกับว่ามันจะต้องเป็นการกลับมานะคะ ของงานอะไรใหม่ๆของชาวธาตุดินนะคะ ซึ่งตรงนี้มันมีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของเขาเรียกว่าเป็นความฝันนะคะ คุณมีความฝันมีอะไรที่คุณอยากทำเนี่ย แล้วคุณกำลังมองว่าคุณจะทำมันให้เป็นจริงอย่างไรนะคะ มีไพ่ฤาษีเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาที่คุณรู้สึก ผิดหวังล้มเหลวเศร้าเสียใจคุณแบบ แอบไปอยู่คนเดียว แอบไปค้นคว้าหาความรู้นะคะ พยายามไปทั้งสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะว่าคุณจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร คุณจะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จได้อย่างไรนะคะนั้นชาวธาตุดินนะคะ เป็นช่วงที่ผ่านระยะเวลาทำใจนะคะ จนตอนนี้มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความพร้อมนะคะ เขาเรียกว่ามีหลักธรรมในการนำชีวิตหรือว่าในช่วง 3 เดือนหลังของปีนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะมีผู้ใหญ่นะคะที่เป็นคนที่ มีศีลนะคะ เป็นคนที่ มีคุณธรรมนะคะ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ หรือช่วยในเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ มันมีโอกาสที่จะเติบโตเลยทีเดียวนะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะทำนะคะ แต่ว่าคุณต้องทำมันให้ได้นะคะ อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการขนส่งหรือเปล่านะคะ ขนส่งทางไกลธุรกิจออนไลน์อะไรก็ได้นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติก ธุรกิจเกี่ยวกับทางน้ำนะคะ หรือเป็นเกี่ยวกับการเกษตรแบบท่องเที่ยว การเกษตรแบบใหม่ ตรงนี้คุณทำได้นะคะ หรืออาชีพอีกหลายๆอย่างนะคะ ที่ตอนนี้คุณรู้แล้วล่ะว่ามันอยู่ในความฝันของคุณ มันอยู่ในเป้าหมาย อาจจะเป็นไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่เป็นเป้าหมายรองก็ได้นะคะ แต่เป้าหมายหลักของคุณ ความฝันแรกที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คุณอาจทำให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณอาจจะทำความฝันเล็กๆ ความฝันที่รองลงมานะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะกลับมานะคะ มีความสำเร็จนะคะ กลับมามีความยิ่งใหญ่นะคะ กลับมามีเงินมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขอีกครั้งในชีวิตนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ การงานเนี่ย นะคะ การงานกับการเงินมันมี The Tower เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงที่จะลงทุนอะไรเยอะๆนะคะ คุณอาจจะเห็นถึงความสำเร็จของงานแล้วคุณอยากจะทุ่มเงินลงไปแล้วแบบต่อยอดให้มันสำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะไพ่เตือนเลยว่ามันอาจจะมีอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง3เดือนสุดท้ายของปีนะคะ อาจารย์ณรีอยากเตือนว่าอย่าเพิ่งรีบลงทุนเยอะนะคะ มันอาจมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้มันไม่ประสบความสำเร็จ ก็คือตรงนี้มันมี เขาเรียกว่าการประสบความสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่คุณอยากจะต่อยอดขึ้นไปให้มันประสบความสำเร็จ สมมติตรงนี้ประสบความสำเร็จที่ 60% คุณอยากจะเอา 120 เลยนะ คุณใจร้อน ปรากฏว่าพอ The Tower ขึ้นนะคะ มันไปไม่ถึง 120 แล้วมันอาจจะทำให้ 60% ของคุณตรงเนี้ยนะคะ มันล้มลงมาด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ดูโอกาสนะคะ ดูความเสี่ยงรอบๆตัวเรานะคะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนี้ให้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนมีความเสี่ยงมากๆนะคะ ชาวธาตุดินต้องระวังจริงๆนะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาเรื่องของการขัดสนทางการเงินนะคะ มันอาจจะทำให้เศรษฐีกลายเป็นยาจกได้ทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ คุณเนี่ยมีความเป็นเศรษฐีขึ้นแต่ว่ามันมีไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ มันต้องระวังให้มากๆในเรื่องของการลงทุนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปหรือว่าทำงานอะไรที่แบบลงทุนน้อยแล้วคุณแบบทำแบบเหมือนทำคนเดียวได้ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยๆขยายไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ มันจะไปได้ดีกว่า แล้วมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่ลงทุนใหญ่นะคะ ขอชะลอไว้ก่อนนะ 3 เดือนนี้นะคะ เดี๋ยวรอต้นปี 2564 อีกทีนึงนะคะ เรื่องการเรียน การเรียนดีไหมนะคะ การเรียนนะคะ อาจารย์มองว่าคุณมีโอกาสนะคะ ใครที่อยากไปเรียนต่อนะคะ มีโอกาสมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะคะ ใครจะสอบชิงทุนนะคะ ในช่วงนี้จะขอทุนอะไรนะคะ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ รีบขอเข้าไปน่าจะมีข่าวดีกลับมานะคะ หรือใครอยากเทคคอร์สอะไรใหม่ๆตรงนี้นะคะ เป็นช่วงที่จริงๆถ้าเรายังไม่ลงทุนใหญ่ในเรื่องการงานนะคะ ไพ่แนะนำนะคะ ให้คุณศึกษาลู่ทางอะไรต่างๆให้ดีให้ คือลงไปคลุกคลีกับมันก่อนนะคะ ว่าจริงๆเนี่ยมันจะใช่อย่างที่เราฝันไว้ไหมนะคะ เพราะว่าเราฝันกับการที่เราไม่ได้อยู่กับมัน เราไม่ได้ลงมือทำกับมันเนี่ย บางทีมันต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใครที่คิดจะลาออกจากงานประจำแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเดียวเนี่ย ต้องดูให้ดีนะคะ อาจารย์ยังไม่แนะนำนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ เพราะว่าลู่ทางมันยังไม่ชัดเจนนะคะ ขอให้ทำงานประจำควบคู่ไปกับธุรกิจส่วนตัวของคุณก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวต้นปีเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ดูให้ใหม่อีกทีนึงนะคะ ชาวธาตุดินนะ ความรักเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มีรักแรกพบนะคะ แต่ว่าความรักของชาวธาตุดินในช่วงเดือนนี้ อาจจะยังมีอุปสรรคอะไรมากมากอยู่นะคะ มีความเครียด มีความคิดมากนะคะ อาจเจอคนถูกใจ แต่ว่าพอคบกันแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ ทั้งครอบครัวเราครอบครัวเขานะคะ หรือว่า บางทีคนที่เราคบอยู่เนี่ยเขาอาจจะแบบ ไม่สามารถชัดเจนกับเราได้นะคะ อาจจะยังติดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ รวมถึงคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วง 3 เดือน สุดท้ายของปีนะคะ อาจารย์มองว่าโอกาสในการพัฒนาความรักนะคะ ยังไปได้ค่อนข้างช้านะคะ มีโอกาสแต่มันยังมีอุปสรรคเยอะอยู่ แต่ว่า ถามว่ามีความคืบหน้าไหม มีนะคะ มีความคืบหน้าแต่ว่ามันยังค่อนข้างช้านะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเนี่ย คนที่คุณแบบคบอยู่เนี่ย เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อดึงนะคะ ต้องใช้ความใจเย็นปราบความดื้อดึงทิฐิมานะของเขานะคะ ถึงจะคุยกันเข้าใจ ถึงจะแบบว่าคุยกันรู้เรื่องนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่เป็นครอบครัวนะคะ อาจารย์มองว่าชาวธาตุดินเนี่ยนะคะ ที่มีครอบครัวนะคะ ที่ยังประคองความรักความสัมพันธ์ต่อกันได้นะคะ เป็นทั้งราชินีและราชาเหรียญนะคะ คุณเป็นคู่แท้ของกันและกันแล้วนะคะ เพราะนั้นถ้าใครที่ยังประคองความรักไม่ได้นะคะ คือมันมีรักซ้อนนะคะ มันมีไพ่ของคนที่แบบหลายใจเข้ามาเนี่ยนะคะ แอบซุกกิ๊กซุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีไพ่เดทขึ้นอาจารย์มองว่ามันจะต้องจบไปนะคะ แต่ใครที่อยู่เนี่ยจะเป็นคู่แท้กันนะคะ ใครที่จบไปก็คือคู่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะคะ ถ้าจบไปเนี่ยคุณมาโฟกัสที่ชีวิตการทำงานความสำเร็จของคุณนะคะ แล้วความรักดีๆเนี่ยมันจะค่อยตามมาทีหลัง นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ แต่อาจารย์มองว่าโอกาสในเรื่องการทำงานในเรื่องการสร้างฐานะของคุณเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรที่มันตามเข้ามาด้วยนะคะ เหมือนก็ยังมีวิบากกรรมที่มันหลงเหลือมันตามมาอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้าเราระวังเราตั้งสติเราตั้งรับมันนะคะ อาจารย์เชื่อว่าชาวธาตุดินเนี่ยจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอเปิดไพ่ให้นะคะ ในช่วง 3 เดือนหลังนะคะ ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ชาวธาตุดินบ้าง Rejection นะคะ Procrastination นะคะ Hole in the soul นะคะ Rejection ถ้ามันมี เขาเรียกว่าอะไรที่มันไม่ดีกับชีวิตนะคะ ให้ปฏิเสธมันไปนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เพื่อหลอกลวงเรานะคะ ตรงนี้ต้องปฏิเสธนะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ The Tower ขึ้นนะคะ ไปหลงเชื่อแล้วอาจจะถูกหลอกนะคะ เสียเงินเสียทองเสียอะไรหลายอย่างนะคะ ตรงนี้ต้องระวังนะ Procrastination นะคะ มีอะไรต้องรีบลงมือทำนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ชาวธาตุดิน โอกาสแห่งความสำเร็จเนี่ยเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เริ่มจากทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลงทุนเยอะไม่ดีนะ เพราะนั้นลงมือทำนะคะ อะไรที่เป็นงานเดี่ยวนะคะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะ ทำได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ ผิดหวังนะคะกับความรักนะคะ Hole in the Soul นะคะ ตัวนี้นะคะ เรารู้สึกว่ามันยังมีเรื่องราวอะไรที่เจ็บปวดนะคะกับความรักของเรานะคะ ถ้าอยากที่จะหยุดพักนะคะ หยุดพักตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็พักได้นะคะ 3 เดือนหลังนี้นะคะอาจารย์ขอดูให้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะ มาดูไพ่ Oracle นะคะ ในชุดนี้นะคะ Finding the path นะคะ เหมือนกับว่า เขาให้คุณหาทางออกอะไรที่เป็นทางออกใหม่ๆนะคะ มันยังไม่ถึงทางตันหรอกนะคะ ชีวิตของชาวธาตุดินนะคะ พอไพ่วันนี้เกิดขึ้นเนี่ย อาจารย์มองว่ามันมีทางออก แต่ว่าทางออกที่ดีตรงนี้เรายังค้นหาไม่เจอ ยังคิดไม่ออก เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ออกนะคะ เราต้องหามันให้เจอนะคะ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของเรานะคะ ถ้าเราค้นพบมันเมื่อไหร่นะคะ ชีวิตเราจะรุ่งโรจน์สดใสเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆนะคะ ใช้ความคิดใช้สติปัญญานะคะ ค้นหากับทางออกที่ดีที่สุดของชีวิตของเรานะคะ Conceal Power นะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุดินนะคะ คุณต้องสร้างพลังของคุณขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่าช่วง 3 เดือนหลังเนี่ยนะคะ อาจจะมีบททดสอบอะไรเข้ามาในชีวิตของเราบ้างนะคะ ถึงจะหนักบ้างเบาบ้างนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้กำลังใจนะคะ ในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ จงมั่นใจนะคะ ว่าเราเนี่ยมีศักยภาพ มีพลังมากพอนะคะ ที่เราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ความสำเร็จรออยู่นะคะ เห็นไหมคะ พอพูดถึงความสำเร็จ ความสำเร็จก็มา Celebrate Life นะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่สวยงามเนี่ยรอคุณอยู่ในช่วงปลายปีนี้นะคะ แต่ว่ากว่าที่จะมาถึงความสำเร็จตรงนี้ได้ก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ใช้สติปัญญาให้มากๆนะคะ เพราะว่าไพ่ ฤาษีขึ้นมาพร้อมไพ่สังฆราชเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะว่าใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม อย่าด่วนตัดสินนะคะ ต้องมีสตินะคะ ต้องเขาเรียกว่าไตร่ตรองอย่างรอบคอบในการตัดสินใจอะไรแต่ละอย่าง นะคะ นะเพราะนั้นตรงนี้ไพ่ก็ให้คำแนะนำที่ดีนะคะ เพราะนั้นอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุดินนะคะ ขอให้หนักแน่นนะคะ สมกับที่เราเป็นธาตุดินนะคะ แล้วก็เป็นดินที่พร้อมที่จะเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรที่ดีๆ ที่มีประโยชน์กับตัวเอง กับสังคมกับส่วนรวมขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการสร้างชีวิตการเปลี่ยนแปลงนะคะ พัฒนาชีวิตของเรานะคะ อะไรที่ไม่ดีคนที่ไม่ใช่ มันจะค่อยๆห่างหายออกไปจากชีวิตของเรานะคะ เพราะนั้นเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าใครที่ดวงความรักรู้สึกว่าเรายังไม่เจอกับคนที่พร้อมที่จะเป็นคู่แท้ของเรานะคะ ให้ รอไว้ก่อนนะคะ โปรเจกต์รักชะลอไว้ก่อน <laughs> นะคะ คนโสดถ้ายังไม่พร้อมนะคะ ชะลอไว้ก่อน โดยเฉพาะคนโสดที่อาจจะมีแผลในใจอยู่นะคะ เยียวยาตัวเองก่อน กลับมารักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองนะคะ กลับมาให้ความสำคัญกับการสร้างชีวิตสร้างเป้าหมายชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะ ทำตัวเราให้มีคุณค่าเป็นคนน่ารักนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนน่ารักนะคะ ใครๆก็อยากเข้ามาใกล้คนน่ารักอย่างเรานะคะ แล้วความรักดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้กลับมารักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวธาตุดินที่ช่วยติดตามช่องดูดวงน้องใหม่ของอาจารย์ณรีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ